REVO สีดำ4ประตูออโต้นะครับ ตัว Entry ยกสูงนะตัวใหม่ครับ รถเพิ่งเข้าสภาพกำลังปรับกำลังบิ้วกำลังชงอยู่นะครับ สีดำหล่อๆมีคันเดียวนะ สีดำมีคันเดียวครับ อีกคันหนึงจะเป็นสีเทาดำนะ ออกใหม่ก็เหยียบล้านนะครับ ราคาหายไปประมาณ 40%ไมล์90,000 ปี 22 นะครับ 2.4 Entry คันนี้เป็น 4 ประตูตัวสูงนะครับ รถบ้านครับย้ำว่าได้รถบ้านนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหน้าหล่อนะหน้าหมูป่านะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ตัวนี้มีออปชันให้มาถือว่าครบแล้วนะครับ สีดำเดิมนะ รถเพิ่งเข้าครับ ตัวแม็กนะจะได้เป็นแม็กขอบ 17 นะครับ สีเทาดำแบบนี้ ยางใหม่ของตัวโยโกนะครับ รถเดิมเพิ่งเข้านะครับ คันนี้กระจกหน้าเดิมเรียกว่าเดิมโรงงานนะ เดิมโรงงานมือเดียวนะ สีสันผิวพรรณนะครับ body option ให้มาเนี่ยเดิมๆเลยนะ ด้านในสวยๆนะครับ คอนโซลซ้ายขวาเดิมหมดนะ เบาะได้เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะได้เป็นเบาะผ้านะ โครงสร้างเดิมออปชั่นครบนะครับ โครงสร้างเดิมออปชั่นครบ นะ นี่เดิมๆเลยนะครับ รถเดิมเกียร์ออโต้นะ อันนี้ถอดเบาะอยู่นะครับ ย้ำว่าถอดเบาะอยู่นะ เกียร์ออโต้6 speed นะครับพวงมาลัย multifunction ด้านในเดิมครับ สภาพสวยค่อนข้างใหม่ ค่อนข้างใหม่เลยนะครับ 659,000 นะครับ ย้ำว่าราคานี้ก็มีไม่บ่อยนะ สีนี้ยิ่งหายากด้วยนะครับ เป็นสีดำจะหายากกว่าสีอื่นนะครับ สีดำหายากสีอื่น ไฟท้าย LED เลข3นะครับ มีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ ปกติตัว Entry จะไม่มีแต่ตัวนี้มีนะครับ ไมล์น้อยนะ ไมล์90,000เองนะครับ ไฟท้ายเลข3 LED สีสันสวยเดิมเงางามนะครับ แม็กไลเนอร์ของ Aeroclass นะครับ นี่สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ เดิมๆเลย สลักเข็บโครงสร้างเดิมนะ นี่เดิม นะครับ รถเดิมสภาพสวยนะ สภาพสวยนะ ถือว่าแจ่มนะครับคันนี้ถือว่าแจ่มเลยนะ ใครหาอยู่นะครับ อ่ะ ดูกันนะครับ ช่วงล่างใต้ท้องนะเดิมนะครับ นี่เดิมนะ ตัวแหนบจะเป็นแหนบ3นะครับ แหนบเป็นแหนบ3ท่อเดิมนะครับ แบบนี้ สนใจนะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยที่เบอร์ ID Line นะ 0947894848 ครับ 659,000เนี่ยผ่อนประมาณ 11,000 บาท 11,000 นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 2 บาทนะครับ ประมาณ 2 บาทกว่านะ โครงสร้างนะ สภาพเดิมเช่นกันครับ นี่เป็นอาสปอตเดิมโรงงาน โครงสร้างเดิมโรงงานนะครับ นี่เดิมหมดเลย รถเพิ่งเข้านะเบาะหน้าไม่มีเพราะล้างอยู่นะครับล้างสปาอยู่ ถ้าสปาคือมันต้องไปตากแดดเนาะประมาณ 4-5 วันถึงจะแห้งนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ สภาพค่อนข้างใหม่นะ แล้วไมล์ก็แค่90,000 โล ไมล์90,000นะครับ นี่ไมล์เดิมไมล์แท้นะ จอแท้จอเดิมนะ เดี๋ยวขอ test ระบบไฟนะครับ test แอร์ก่อนนะ แอร์ปกตินะ แบตอ่อน นะแบตหมดนะ เดี๋ยวลูกบงแบตจะดูให้นะครับเกียร์ออโต้โหมด eco power ทุกอย่างมีให้ครบนะจอแท้จอเดิมนะครับ รถสวยนะรถสวย สภาพถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ซอกประตูหัวนงหัวน็อตนี่ก็เดิมนะ สภาพเดิมนะ มีทั้งเกียร์กระปุกและเกียร์ออโต้นะครับมีทั้งเกียร์กระปุกและเกียร์ออโต้นะนี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ออปชั่นใส่เพิ่มให้ได้นะอยากได้อะไรเพิ่มบอกกันนะครับมาดูห้องเครื่องกันต่อ ฝากระโปรงเปิดมานะฝาเดิมนะครับนี่ฝาเดิมนะ ฝาเดิมนะครับเครื่องเดิมนะ ฝาเดิมเครื่องเดิมนะครับ ตัวคันหน้านะสังเกตนะครับ LR แบบนี้อยู่ครบนะหม้อน้ำตาปั๊มโตโยต้านะครับ แบบนี้แสดงว่ารถเดิมนะรถเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับไฟหน้าแท้เดิมนะนี่ไฟหน้าแท้เดิมปั๊ม coolant นะครับห้องเครื่องสภาพสวยๆแบบนี้นะครับนี่สภาพสวยนะ นี่เดิมนะ รถสวยนะครับแก้มด้านในก็เดิมเห็นไหมครับตาโปงตาปั๊มนี่อยู่ครบ RW เห็นไหมครับ ราคาถือว่าสวยนะแผ่นเพจครับสำคัญเลยนะแผ่นเพจก็อยู่ครบนะรถปี 22 เดือน April เนาะ เดิมนะครับซีลเดิมโรงงานนะครับนี่ซีลเดิมนะแก้มนะครับเดิมๆแบบนี้เนี่ยครับรถเดิมนะ ตบดูได้ครับด้านในนะ LW นี่ครบเลยนะครับ ราคานะครับ 659,000 นะครับฟรีดาวได้นะฟรีดาวได้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับยอดจัดได้ล้นเลย และสำหรับลูกค้าคนไหนสนใจนะ4ประตูออโต้ตัวสูงนะครับเป็นตัว Entry นะ Entry ปี 22 นะครับ หน้าหมูป่านะครับคันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนทะเบียนนะอันนี้ทะเบียนขอนแก่นเนาะรถบ้านจากขอนแก่นเดี๋ยวเป็นทะเบียนกรุงเทพแล้วนะครับซื้อมาแล้วเรียบร้อยนะเดิมๆสภาพสวยครับซื้อได้ใครสนใจ add ไลน์มาทำก็ได้ที่เบอร์เป้เลยนะครับ 094 789 4848 add ไลน์มาทักมาได้ครับก็ฝากมาด้วยนะครับกระบะเดิมๆคัดมาให้นะครับจะไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับทำสัญญาถึงหน้าบ้านทุกจังหวัดนะครับผมสวัสดีครับ